สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ก็จะพามากินข้าวทะเลครับผมก่อนจะไปชมเมนูกะมาชมหาดทรายสวยๆก่อนครับผมถ่ายบรรยากาศสวยๆให้เบิ่งครับมาชมเมนูแรกกันเลยครับผมหมึกไข่นึ่งมะนาวแซ่บๆครับผมต่อจากเมนูนี้แล้วก็เดี๋ยวไปชมเมนูต่อๆไปอีกครับผมแซ่บสะเดิด อืม ปูผัดผงกะหรี่ อืม
อืม ตอนตอนยกซดนั่นหือนั่นน่ะตอนนั้นมันแซ่บสุด
อืม อันนี้อะไร หมึกสด ยำหมึกสด
กินง่ายนะทำนะ
ว้าว
ลืมถกกระถิ่นตรงนั้นมาเยอะดี
อืม
ร้อน
อันนี้ ยำไข่แมงดา อืม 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 แล้วก็
ไม่ต้องเอารูปแม่ไปลงนะไม่สวยเลย แต่พริกหวาน
นี่ ยำหอยนางรม
แค่กุ้งนี่มันหอมแล้วล่ะ
อืม
จะเอาข้าวอีกไหม เนอ
อืม
ปลานี่ต้องยกสอง
อืม
เสิร์ฟนี้เมนูปลาต่อไปเลย
อืม
ตัวใหญ่ๆ
โนปลา ปลากระพงทอดแล้วน้ำปลาตัวใหญ่
เอาเอายำเลยนะยำเลย
ๆเออ ร้อนๆกรอบๆมาใหม่
ตัวใหญ่ๆ
ๆอืม อืม อืม อืมอืมน้ำยำ
อร่อยไหมปูนิ่มผักอร่อยมาก
อืม
แม่ไปคือบ้านเลย
หลังจากรับประทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยครับผมซางกวางแซ่บสะเดิดกะเดินย่อยครับผมกับมาถ่ายบรรยากาศรอบๆเกาะหรือว่าอ่าวยางของเฮานะครับผมถ่ายบรรยากาศวิวสวยๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วเนาะครับเนาะอันนี้ตะเว็นกำลังสิตกดินแล้วครับผมกับบรรยากาศสวยๆครับผมนี่ครับตะเว็นอยู่หม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะกำลังสิตกดินครับผมอันนี้ก็น้ำทะเลใสๆบรรยากาศสวยๆครับพี่น้องหลังจากที่เดินย่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมซางกวางก็จะได้กลับบ้านแล้วครับผมก็เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วเนาะครับผมก็จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ซางกวางในเด้อครับเด้อติดตามกันหลายๆเนาะครับรอชมคลิปหน้าว่าสิไปกินอีหยังต่อเนาะครับเนาะ